MHESI NEWS สรุปข่าวเด่นอวประจำสัปดาห์ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันนะคะ อวผนึกกำลังมหาดไทย จัดตั้ง war room รับมือน้ำท่วมพร้อมช่วยเหลือประชาชน โดยได้ย้าย war room มาอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย เพื่อที่จะได้รวมศูนย์อยู่ที่เดียว ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว ได้สั่งการให้สสน เปิดระบบข้อมูลไทย Water Real Time ในห้องบัญชาการของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมมอบหมายให้มหาวิทยาลัยในประเทศกว่า 150 แห่ง เป็นอวส่วนหน้า จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการประจำจังหวัด เพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัย โดยทำงานร่วมกับส่วนท้องถิ่นของกระทรวงมหาดไทย รวมทั้งตำรวจและทหารในพื้นที่ค่ะ ซึ่งการทำงานของกระทรวงอวนะคะ ก็จะมีการทั้งหมด 3 เฟสค่ะ ก็คือ 1. เฝ้าระวังน้ำท่วม 2. ให้ความช่วยเหลือระหว่างน้ำท่วม และ 3. ฟื้นฟูหลังน้ำลดค่ะ ทั้งนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว ก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานในกระทรวง สนับสนุนการทำงานของวอลลุ่ม โดยสสน.จะทำหน้าที่รวบรวม เชื่อมโยง บูรณาการ และวิเคราะห์ข้อมูลน้ำและภูมิอากาศที่มีผลกระทบต่อน้ำ พร้อมนำรถโมบายเคลื่อนที่ไปในทุกจังหวัด เพื่อติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำปัจจุบันแบบเรียลไทม์ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังให้ข้อมูลการคาดการณ์สถานการณ์น้ำแบบจำลองชี้เป้าพื้นที่เสี่ยง โดยจะรายงานผ่านเว็บไซต์ และแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น เว็บไซต์คลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ และแอปพลิเคชัน Thai Water ค่ะ ขณะที่สวทช นะคะ มีแอปพลิเคชัน Traffy Fondue น้ำท่วมและระบบเตือนภัยทันพิบัติ และที่สำคัญก็คือมีการเพิ่มอีกช่องทางหนึ่ง คือการรับเรื่องร้องทุกข์ในส่วนของน้ำท่วมด้วยค่ะ ส่วนจิสด้านะคะก็มีระบบติดตามสถานการณ์น้ำท่วมจากข้อมูลดาวเทียม แสดงพื้นที่น้ำท่วม น้ำล้นตลิ่ง และพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังได้นำเทคโนโลยีพร้อมใช้ เช่น โดรนสำรวจ โดรนประชาสัมพันธ์ โดรนช่วยเหลือชีวิต โดรนส่งสิ่งของช่วยเหลือ เรือกู้ภัย เรือ Wi-Fi เรือสกูตเตอร์ เครื่องนอน เครื่องกรองน้ำ เพื่อเข้าไปช่วยเหลือประชาชนอีกด้วยค่ะ
และสืบเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดพะเยา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว ได้สั่งการให้ศาสตราจารย์ ดร.สุประชัย รองปลัดกระทรวงอว พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือ ฟื้นฟูเยียวยานักศึกษา และประชาชนที่ประสบอุทกภัย โดยพบว่ามีนักศึกษากว่า 50 คนที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ซึ่งกระทรวงอว พร้อมช่วยเหลือในทุกๆด้าน และจะสนับสนุนฟื้นฟูให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวด้านวิจัยและนวัตกรรมกันบ้างนะคะ นักประดิษฐ์และนักวิจัยไทยได้คว้ารางวัลจาก 7 เวทีนานาชาติกว่า 385 ผลงาน ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวนะคะ ก็ได้มอบประกาศนียบัตรและกล่าวแสดงความยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยทางกระทรวงอวนะคะ ก็พร้อมสนับสนุนนักประดิษฐ์และนักวิจัยไทย ให้มีโอกาสแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เทคโนโลยี และประสบการณ์กับนานาประเทศ และเผยแพร่ผลงานและแสดงศักยภาพในการประดิษฐ์คิดค้นต่อสายตาชาวโลก พร้อมทั้งผลักดันความร่วมมือด้านการวิจัยระหว่างประเทศทำให้ไทยได้เข้าไปมีบทบาทสำคัญในเวทีระดับนานาชาติด้วยค่ะ ซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช นะคะ ก็เป็นผู้สนับสนุนโครงการส่งเสริมสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมสู่เวทีระดับนานาชาติมาอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลากว่า 10 ปี โดยทำหน้าที่เสนอชื่อ และคัดเลือกผลงานจากประเทศไทย สู่เวทีการประกวดแข่งขัน และจัดแสดงในเวทีระดับนานาชาติค่ะ มาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายกันนะคะ อว ผนึกกำลังกับกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย และกระทรวงศึกษาธิการ ขับเคลื่อนการผลิตแพทย์และทีมนวัตกรรมสุขภาพ เพื่อเวชศาสตร์ครอบครัว โดยกระทรวงอวนะคะ ก็พร้อมสนับสนุนนิสิตนักศึกษา เพื่อผลิตแพทย์และทีมนวัตกรรมสุขภาพ โดยมีเป้าหมายผลิต 62,000 คน ในระยะเวลา 10 ปี เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ และรองรับการให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนทั่วประเทศ ให้ได้รับการเข้าถึงระบบบริการสุขภาพได้อย่างทั่วถึง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และทำให้ประชาชนมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ และนี่คือข่าวเด่นอว จาก MHESI NEWS ค่ะ